สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อนเร็วอ่ะ ก็ขอขอบพระคุณ แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะขอขอบพระคุณ มิสเตอร์สุพจน์นะคะ ขอขอบพระคุณคุณมิสเตอร์สุพจน์นะคะ ที่ท่านได้ให้อาหารน้องช้างมานะคะป้อนกล้วยให้นะคะ คุณยายป้อนกล้วยให้นะคะ อ่ะสวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีแม่แม่ก่อนเร็วจ้าสวยๆจ้าก่อน เออ สวยนะคะคุณยายก็ป้อนกล้วยให้น้องนะคะ ให้น้องหยิบกินเองเลยนะคะให้น้องหยิบกินเองเลยนะคะ น้องก็ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ขอบพระคุณขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ที่ท่านมีอาหารหวานๆนะคะได้กล้วยนะคะสับปะรดนะคะมาฝากน้อง ช้างนะคะขอขอบพระคุณท่านนะคะ ที่ท่านมี อาหารหวานๆนะคะอาหารอร่อยๆให้น้องทานอย่างอร่อยนะคะ ดูน้องเดินดูน้องยืนกินอย่าง โอ้โหยืนเท่จังเลยนะคะ ยืนน่ารักมาก ก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ กินให้อร่อยไปเลยลูก กินให้แซ่บๆไปเลยเอออีหลาหน่อยค่อย ขอฝาก น้องพนารายกับแม่ไข่มุกด้วยนะคะฝากหนูน้อยของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องพนารายกับแม่ไข่มุกด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ วันนี้หนูน้อยตะกุมเราก็ได้กินหวานๆนะคะอาหารที่น้องชอบทั้งนั้นเลยนะคะ กล้วยลูกใหญ่ๆนะคะ แซ่บบ่ล่ะดังจับจับ ช้าๆก็ได้ลูกช้าๆก็ได้นะคะ ขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามชมน้องพันนารายณ์นะคะ อู้หมดเลยนะคะหมดแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณคุณ สเตอร์สุพจน์นะคะขอให้ท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเก็บอย่าไข้นะคะ หมดแล้วลูกหมดแล้วค่ะหมดแล้วจ้าเดี๋ยวยายเก็บกระมังนะ สวัสดีหรือยัง สวัสดีจ้าเร็วจ้าสวยๆก่อนเร็ว ยังไม่สวยเลยจ้าจ้าใหม่สวยๆจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกแล้วจ้า สวัสดีค่ะก่อนเร็ว จ้าสวยๆก่อนสวัสดีค่ะ ยังไม่อ่อนเลยลูกอ่ะจ้าใหม่เร็วสวัสดีค่ะ เออน่ารักมาก สวัสดีจ้าใหม่อีกขอบคุณอีกแล้วเออ ขอบคุณยังไม่สวยเลยเออ น้องน้อยของเราน่ารักมากค่ะสวัสดีแล้วก็สวัสดีอีกนะคะ จ้า น้องของเรากำลังรู้จักสวัสดีนะคะเรียนหนังสือกำลังเข้าโรงเรียนกำลังรู้จักสวัสดีนะคะ อ่อนช้อยมาก เล่นดินจนตัวกลมหมด ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบน้องพระลายใหม่นะคะ ก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ